สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ท็อปข่าวเที่ยงนะคะ อยู่กับคุณอุดรแสงอรุณและดิฉันนิติตราเชาวพยัคฆ์ค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับรบกวนน้องมวยอีก1วัน2วันนะฮะเดี๋ยวพี่ฟองมาประจำการติดภารกิจนะครับก็อย่างที่
ค่ะยินดีเลยค่ะ
headline เราเข้ารายการวันนี้ไม่มีเรื่องอื่นเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อวานเกาะติดเรื่องนี้ไปชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าแม่เสียดายเวลาหมดแล้วนะ <laughs> ก็มีพี่สถาพรมีพี่หนุ่มสันติสุขพี่กนกลากยาวไปจนถึงกลางคืนยิ่งกลางคืนยิ่งโฟนอินโอ้โหยิ่งปลุกเร้าหัวใจ
ใช่ ค่ะ ดุเด็ดเผ็ดมัน
ดุเด็ดมากหมอระวีก็บอกว่าเอาจริงๆนะครับผมว่าวันนี้พูดสัมภาษณ์เมื่อคืนนะวันพรุ่งนี้สภาล่ม
อ่า
<laughs> สวกิติศักดิ์รัตนวราหะบอกว่าเอาจริงนะฮะ ร่ม
อืม
<laughs> ล่มแล้วก็สวเนี่ยผมว่าครึ่งๆน่ะน่าจะมาประมาณครึ่งหนึ่ง250ก็น่าจะประมาณสัก125นะฮะ โฟกัสมันก็เลยจับจ้องมาอยู่ที่อาคารรัฐสภาเช้านี้นะท่านผู้ชมครับปรากฏว่า ภารกิจของ TOPNEWS ของเรานะฮะไล่เช็คเลยสสใครมาบ้างสวใครมาบ้างแล้วก็ใครขาดบ้างใครโดดบ้างใครลาบ้างมันน่าตกใจจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนไปเริ่มกันผมรายงานตัวเลขก่อนก็แล้วกันมีสมาชิกเนี่ยนะฮะ สมาชิกที่เข้าร่วมประชุมตอนนี้เช็คมาล่าสุด596คนลงชื่อ
อืม
596คนนะฮะมาลงชื่อว่ามาประชุม
ต้องขีดเส้นใต้ว่าลงชื่อก่อน
นะเป็นสว204ท่าน
จาก 250 <laughs> ก็
ตบมือ จาก250มา204นะฮะหายไป46คน
แต่เมื่อวานก็มีสวหลายคนบอกไงว่าสัก200ก็มาแหละ อย่างนี้ก็ยืนยันว่ามาแหละ ก็มาแหละ
ครับ
ก็มา204
ครับสส392นะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าเจอกระแสเสียงนะเซ็งแซ่กันทั้งคืนนะ
ค่ะ
กับลำมีรายงานข่าวจากพลังประชารัฐนะฮะบอกว่าลุงไม่ใช่ลุงขอโทษทีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะครับเฮ้ยมันจะไหวเหรอ
ค่ะ อืม
กระแสมาแบบนี้แล้วเราจะกลายเป็นเสียคะแนนซะมั้งนะฮะที่สุดแล้วก็เลยมีการสั่งการบอกว่าเอาให้สสประชุมไปแสดงตนไปประชุมโหวตหรือไม่โหวตอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ว่ากัน
ไปแสดงตนไปประชุมเสร็จแล้วเรากลับก็ได้เดี๋ยวค่อยไปวันกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้
คือ
กำนันผู้ใหญ่บ้านรออยู่เดี๋ยวไปแสดงตนก่อนไปลงชื่อก่อน
ค่ะ ไปให้เขาเห็นก่อนว่าฉันมานะ มาแล้ว
ว่ามานะมานะนะฮะขณะที่สวบางกลุ่มเนี่ยครับเดิมทีก็จะมีแกนนำเป็นระดับบิ๊กนายพลเนี่ยนะฮะก็จะเดินไปล็อบบี้กลับแต่ที่สุดแล้วนะฮะก็บอกว่าเอาปล่อยฟรีสไตล์กันแล้วกันก็คือให้มาประชุมให้มาแสดงตนโหวตไม่โหวตอย่างไรก็ไปว่าตามกระบวนการนะครับมีรายงานข่าวเข้ามาเนี่ยนะฮะบอกว่า
ค่ะ
อันนี้ท่านประธานชวนนะได้แจ้งนะครับวันนี้ มีสมาชิกก็มาประชุมครบองค์นะเขามีการนับองค์ประชุมนะฮะได้ประมาณ376ท่าน คือมาแสดงแต่เวลาจะประชุมก็จะให้กดเพื่อจะแสดงตนนับองค์ประชุมปรากฏว่า376นะฮะเกินกึ่งหนึ่งไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
กึ่งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
364มา376ก็ประชุมได้
ก็ครบองค์แหละก็ครบองค์ละ
รอด <laughs> ก็เลยเริ่มประชุมท่านก็บอกว่ามีรายงานข่าวบอกว่าเนี่ยนะมีสมาชิกเนี่ยแจ้งความประสงค์ ลาแบบลาพิเศษเลยติดภารกิจลาพิเศษแจ้งลาไป32คนนะ แล้วก็มีสมาชิกที่ติดโควิดนะติดโควิดลาไปอีกเนี่ยยื่นเวลาไป19ท่าน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกที่ลาแบบไม่มีอะไรเลยยังหาเหตุผลไม่เจอ
คือป่วยก็ไม่ป่วย
ป่วยก็ไม่ป่วยลากิจก็ไม่ลากิจคือแจ้งลา
ไม่
แจ้งลา
มาแค่นั้นแหละ
ก็คือไม่มานะ28คนคือลาเฉยๆ
ค่ะ
ลาเฉยๆนี่28คนแม่อยากจะรู้จังไอ้ลาเฉยๆนี่ใครบ้าง
ไปไหน <laughs> ไปไหนด้วยแล้วใครนะใครกัน
นะฮะก็โดยสรุปก็คือว่าหายไป79แต่ทั้งหมดทั้งมวลมีแบบที่ไม่แจ้งอะไรเลยคือไม่มาโดดเลยเนี่ยก็มีเยอะนะครับรวมๆมา596จากสภาที่มีอยู่ที่727นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการประชุมไปได้ วาระก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับโดยผู้สื่อข่าวก็รายงานวันนี้จะมีกฎหมายที่จะเข้าสู่การพิจารณามีกฎหมายที่ยังค้างเก่าอยู่เนี่ยนะครับก็คือร่างพรบในส่วนของระยะเวลาในการดำเนินกระบวนการยุติธรรมนะครับมีประมาณอยู่5มาตรามาตรา8มาตรา9มาตรา10มาตรา11มาตรา12นะครับที่สุดก็ประชุมไปได้ผ่านแป๊บเดียวถ้าเขาจริงจังนะแป๊บเดียวปึ้งปึ้งปึ้งอภิปรายเสร็จนะแปรยติสงวนคำแปรยติก็ว่าไปที่สุดแล้วก็ผ่านไปได้
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาสู่กฎหมายหลัก
อืม
เข้ามาสู่กฎหมายหลักก็คือร่างประกอบร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับ ซึ่งร่างนี้แหละเป็นประเด็นที่จับตามองว่าการพิจารณาในส่วนของการให้กรรมาธิการไปประชุมเพิ่มเติมและเอากรอบข้อเสนอที่จะมาล้อกับมาตรา 23 เนี่ยนะฮะว่าหาร 500 แล้วคุณจะหาร 500 อย่างไรนะครับประเด็นก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่พอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมไล่เรียงกันนิดนึงตั้งแต่การประชุมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเศษๆก็มีการลงมติในมาตรา 8 อันนี้จบเสร็จสิ้นกระบวนการของร่างแรกเนี่ยนะครับระหว่างนั้นเองมาตรา 8 ของร่างแรกเนี่ยนะฮะคุณหมอระวีก็บอกว่าอยากจะขอท่านประธานเอาเรื่องของการแก้เนี่ยพรบเรื่องของกฎหมายลูกเนี่ยนะเอามาพิจารณาขอแซงคิวหน่อยได้ไหมนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเตะถ่วงหรือตัวกลัวยืดเดี๋ยวองค์ประชุมไม่ครบเดี๋ยวจะทำให้เลทท่านประธานชวนบอกไม่ได้เราบรรจุร่างไว้แบบไหนก็ต้องแบบนั้นพิจารณาให้แล้วเสร็จนะฮะที่สุดก็ดำเนินการและก็แล้วเสร็จเป็นต้นไปนะครับเอาทีมงานเดี๋ยวผมจะ เลี้ยวไปที่นู่นเลยดีกว่านะฮะเพราะเดี๋ยวหลายคนก็อยากจะดูบรรยากาศของการประชุมรัฐสภานะครับทีมงานเดี๋ยวให้ทีมงานประสานนิดนึงนะฮะนี่มีควันหลงน้องมุ้ยนะเขาบอกว่าควันหลงจากพรรคพลังประชารัฐล่าสุดมีสัญญาณส่งมาให้น้องมุ้ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งบรรยากาศเป็นยังไง
คือ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนก็ไปจับตามองว่าเอ๊ะจะมีคำสั่งมาไหมว่าจะมาประชุมไม่มาประชุมเนี่ยนะคะปรากฏว่าน่าจะทนกระแสแรงกดดันไม่ไหวนะคือกระแสแรงมากจริงๆเนี่ยก็เลยมีการส่งสัญญาณไปอย่างที่พี่หนุ่มบอกตั้งแต่ตอนแรกว่า
นะ ครับ ครับ ฮะ
ไปเข้าประชุมเถอะไปเข้าประชุมก่อนนะคะคือให้ตบเท้านะก็เรียงแถวเข้าไปในการประชุมครั้งนี้แต่เมื่อมีการพิจารณากฎหมายลูก
ครับ
ถึงจังหวะนั้นเนี่ยค่อยทยอยออกจากห้องประชุม
โอ้โห
นี่เขาเป็นการส่งสัญญาณกันมาแบบนี้เพราะว่าอยากที่จะมีการคว่ำหาร500นี่แหละ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องจับตาดูว่าพอถึงนาทีนั้นจริงๆ
ครับ
ใครจะตบเท้าออกมาบ้างนะคะก็เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อวานนี้แล้วก็กลับลำแบบชนิดว่าเรือเนี่ยคว่ำออกมาเลยอ่ะพี่หนุ่มคือคว่ำโป๊ะอ้าวสุดท้ายวันนี้ตบเท้าเข้าไป
ครับ เรือลำนี้ขนยางใช่ไหมฮะขนยางนะ
กดยาง
ยาง
ก็
อายไม่ใช่นะฮะ
เนี่ยค่ะ
<laughs> ก็ที่สุดก็มาประชุมกันเต็มองค์ประชุมแล้วฮะมาลงชื่อแล้วส่วนจะพิจารณามากน้อยอย่างไรจะล้มไม่ล้มอย่างไรเดี๋ยวก็รอติดตามเอาเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดๆกันอยู่ที่อาคารรัฐสภากับผู้สื่อข่าวคุณสุพรทิพย์เทพจันตานะฮะเกาะติดมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วล่าสุดเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณสุพรทิพย์ครับเชิญครับ
ใช่ ค่ะ
ค่ะขณะนี้การประชุมรัฐสภากำลังอยู่ในช่วงพิจารณานะคะร่างพรบ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะคะเป็นกฎหมายลูกที่กำลังพิจารณาในวาระที่2และวาระที่3แล้วนะคะโดยพบว่านายแพทย์ชลน่านค่ะได้ลุกขึ้นยกมือขอเสนอนับองค์ประชุมค่ะก็หวังว่าจะคว่ำตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะแต่ทางด้านการนับองค์ประชุมก็พบว่าองค์ประชุมยังครบดีค่ะและมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆด้านพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยต่างประสานเสียงนะคะว่าจะขอให้ลุย พิจารณารายมาตราลงมติกันให้ตามข้อบังคับเลยค่ะ ค่ะเมื่อนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะคะได้สำรวจองค์ประชุมเพื่อเตรียมพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ในวาระที่2และ3ต่อทันทีนะคะสมาชิกรัฐสภามีทั้งหมด727คนเป็นสว205คนนะคะสส397คนรวมแล้วผู้มาร่วมประชุม602คนค่ะซึ่งก็ถือว่าครบจำนวนองค์ประชุม มากเลยทีเดียวนะคะซึ่งนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายค้านในสภาเสนอยติขอให้นับองค์ประชุมหวังว่าหากองค์ประชุมไม่ครบประธานจะปิดการประชุมนั่นเองแต่ก็พบว่าองค์ประชุมครบค่ะโดยลุกขึ้นหารือบอกว่าก่อนเข้าสู่วาระการพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าวตนขอเสนอยติตรวจสอบองค์ประชุมเนื่องจากว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นร่างที่มีความสำคัญมากต่อประเทศชาติประชาชนและระบอบรัฐสภานะคะเมื่อพิจารณามาถึงมาตรา 24 ซึ่งที่ผ่านมาทั้ง23 มาตราก็มีความเห็นแตกต่างกันเยอะมากความเห็นแย้งอยู่ในหมู่พวกสสนะคะทั้งสองฝ่ายชัดเจนหลังจากที่รัฐสภามีมติเห็นชอบกับการแก้ไขเพิ่มเติมเสนอคำแปรยติการสงวนความเห็นของเสียงข้างน้อยให้กลับมาใช้การคำนวณสสด้วยการหาร 500 ที่เปลี่ยนจากระบอบเดิมในร่างกฎหมายหลักที่หารด้วย 100 นะคะทำให้มีความเห็นแตกต่างกันมากดังนั้น นายแพทย์ชลน่านบอกว่าก่อนที่จะพิจารณากฎหมายฉบับนี้องค์ประชุมและความเห็นของสมาชิกมีความสำคัญมากจึงมีความจำเป็นจะต้องตรวจสอบองค์ประชุมเพื่อให้เกิดความชัดเจนค่ะ
องค์ประชุมเพื่อไม่เป็นองค์ประชุมเพื่อให้การประชุมไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้เนี่ยเป็นสิทธิของเสียงข้างน้อยในการที่จะบอกกล่าวกับเสียงข้างมากเพื่อระงับยับยั้งการกระทำที่เราเห็นว่าไม่ชอบโดยเฉพาะไม่ชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนอกจากจะไม่ชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับท่านประธานครับยังมีการก้าวล่วงการแบ่งแยกอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศหน้าตุลาการอำนาจนิติบัญญัติซึ่งจะต้องแบ่งแยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนแต่มีการก้าวล่วงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงปรวนแปรเปลี่ยนแปลงในสภาแห่งนี้มันก็เลยมีความจำเป็นท่านประธานครับที่เราจะต้องมาตรวจสอบองค์ประชุมให้ชัดว่ามีความชัดเจนเป็นเสียงข้างมากจริงหรือเปล่าที่จะพิจารณากฎหมายฉบับนี้ต่อไป
ค่ะจากนั้นก็ให้นายสาธิตปิตุเตชะนะคะในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญกล่าวชี้แจงก่อนเริ่มพิจารณาค่ะโดยฟังความเห็นจากกรรมาธิการที่เสนอแปรยติสงวนความเห็นนะคะคือนายนิกรจำนงกรรมาธิการค่ะก็กล่าวนะคะว่าเมื่อเห็นปัญหาว่ามาตรานี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญเรื่องสูตรคำนวณการหารสสบัญชีรายชื่อด้วย500จึงไม่เห็นด้วยนะคะขณะเดียวกันนายชูศักดิ์สิรินินกรรมาธิการเช่นกันที่สงวนความเห็นก็ระบุเช่นเดียวกันนะคะว่ามาตราดังกล่าวสุ่มเสี่ยงขัดต่อรัฐธรรมนูญการจะทำอะไรที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญต้องคิดให้มากค่ะด้านนายชินวรบุญเกียรตินะคะจากพรรคประชาธิปัตย์เองก็กล่าวว่าเห็นด้วยว่ากระบวนการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้เดินมาถึงขั้นตอนวาระ2และ3แล้วถ้าพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายใน180 วันก็ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการขั้นตอนตามลำดับมาตรานะคะส่วนผลประชุมจะครบหรือไม่ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการธรรมชาติและข้อบังคับและก็กฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะด้านนายสุภชัยใจสมุทรนะคะสสบัญชีรายชื่อภูมิใจไทยก็กล่าวในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะว่าต้องทำหน้าที่อยู่ในสภาแห่งนี้เพื่อรอลงมติเรียงรายมาตราตามข้อบังคับที่กำหนดไว้ การที่นายแพทย์ชลน่านพูดเหมือนจะเป็นการทำให้องค์ประชุมไม่ครบเป็นความชอบธรรมการที่รออยู่คนที่รอลงมติกลับกลายเป็นความไม่ชอบธรรมและเป็นความไม่ดีจะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนนั้น ส่วนทางด้านภูมิใจไทยนั้นก้าวข้ามคำว่าหารร้อยหรือหาร500ไปแล้วสสมีหน้าที่สำคัญคือการทำให้กฎหมายที่ปรับปรุงพิจารณาเสนอเข้ามาใหม่นั้นเดินไปจนสุดทางนะคะส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรจะร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร ภูมิใจไทยพร้อมรับคำวินิจฉัยนั้นและการที่ เดินทางมาแล้วเปลี่ยนใจกลางทางแล้วอ้างว่าเพื่อระงับยับยั้งสิ่งที่ไม่ดีงามนั้นจะทำให้ประชาชนสับสนค่ะไปฟังเสียงคุณสุภชัยกันค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดได้อภิปรายมันทำให้ดูเสมือนว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะทำคือการที่จะทำให้องค์ประชุมไม่ครบเนี่ยนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นความชอบธรรมที่ท่านทำและสิ่งที่พวกเราอยู่ที่นี่กันที่จะอยู่เพื่อรอลงมติกลับเป็นความไม่ชอบธรรมเป็นความไม่ดีที่กำลังจะทำอยู่ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความสับสนขอเรียนว่าในฐานะสมาชิกรัฐสภาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้นพวกเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำครับภูมิใจไทยก้าวข้ามคำว่าหาร 100หาร 500ไปนานแล้วครับแต่เราคิดว่าเรามีหน้าที่อันสำคัญก็คือการที่จะทำให้กฎหมายซึ่งได้มีการปรับปรุงได้มีการพิจารณาเสนอเข้ามาใหม่เนี่ยได้เดินไปจนสุดทาง
ค่ะสำหรับช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสกันต่อนะคะในพิจารณามาตรา 24/1 ค่ะซึ่งขณะนี้เป็นการ อภิปรายนะคะการพูดคุยชี้แจงของนายนิยมเวชกามาค่ะ
กลับมาใช้อีกนี่แหละคือปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในการเลือกตั้งคราวนี้ครับ ผมจะบอกว่ายกเลิกไปแล้วในมาตรา129เก่าแต่ท่านเอากลับมาอีก มันจึงเป็นประเด็นว่า ลักษณะแบบนี้ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นต่อไปท่านประธานเกิดขึ้นยังไง ที่ว่าผมแตกต่างเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการคำนวณ ผมจึงเห็นว่า สมมุติว่าสสเขตแบบพวกผมเนี่ยสสเขตมันแน่นอนอยู่แล้วเลือกตั้งเสร็จคะแนนใครได้ที่หนึ่งก็ได้เป็นสส แล้วปรากฏว่าต่อมาเอาคะแนนมารวมกันสสปฏิริษี ตามปกติก็ได้เพราะอันเดิมที่คำนวณตามกฎหมายตัวนี้มันเป็นกฎหมายเก่าหมายถึงว่า91เก่า เป็นบัตรใบเดียวแต่วันนี้มันเป็นบัตร2ใบ สสเขตก็ได้ไปต่างหากเขาได้ไปแล้วใน400คน ไม่มีที่ไหนดอกในโลกดิอยู่เฉยๆเอา400มาบวกกับไอ้100เป็น500น่ะ ผมก็ยังคิดว่าคิดได้ยังไงมันถึงเกิดกรณีที่เกิดขึ้นในกฎหมายฉบับนี้เพราะว่าท่านกระทำ
ค่ะและจนถึงขณะนี้องค์ประชุมร่วมรัฐสภาก็ยังคงอยู่ที่605 คนนะคะซึ่งก็ต้องติดตามค่ะว่าจะพิจารณาลงมติรายมาตราไปจนครบวาระ2วาระ3ผ่านพ้นไปหรือไม่ซึ่งจะมีการรายงานให้ทราบในช่วงข่าวต่อไปค่ะและนี่คือความเคลื่อนไหวที่อาคารรัฐสภาวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณสุพรทิพย์เทพจันตานะครับได้เกาะติดมาตั้งแต่ช่วงเช้าเราก็จะเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาเช่นโหวตวาระเนี้ยในการพิจารณา 24/1 นะครับเอาโหวตคว่ำเดี๋ยวเราก็ไปติดตามใครบ้างคว่ำไม่คว่ำอย่างไรหรือองค์ประชุมพอสั่งนับองค์ประชุมหายหมดองค์ประชุมไม่ครบอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
อย่างต่อเนื่องและถ้าบรรยากาศในสภามีอะไรเข้มข้นทีมงานก็ต่อจอเล็กส่งสัญญาณมาได้เลยเดี๋ยวก็สลับไปท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่นู่นว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนเนี่ยนะครับว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะครับคนก็ไปจับจ้องมองดูโดยเฉพาะกรรมาธิการเสียงข้างมากที่เอา500ก็คือนายแพทย์ระวีมาชวาดลเนี่ยนะครับเมื่อคืนได้สัมภาษณ์กับพี่กนกก็โอ้โหดูเดือดมากเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์อีกทีเอาละคุณหมอพูดก่อนเริ่มประชุมสภานะครับคุณหมอบอกยังไงอาจจะล่มแต่ตอนนี้มันไม่ล่มแล้วมันเดินต่อเนื่องไปได้คุณหมอก็บอกว่าก็ต้องจับตาดูเกมต่อไปว่าถ้าสมมุติพิจารณาในวาระ2ดำเนินการไปได้การโหวต2เนี่ยอาจจะผ่านและไปจับตาดูวาระ3ก็จะคว่ำหรือเปล่าถ้าเขาคว่ำเขาจะคว่ำตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะทำไทม์ไลน์ให้ดูเดี๋ยวเอามานำเสนอท่านผู้ชมเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับขณะที่หมอระวีเองก็บอกว่าวันนี้อยากจะเรียกร้องให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้เรียกพลพรรคได้เรียกสมาชิกได้เรียกลูกพรรคหรือส่งสัญญาณไปถึงสมาชิกวุฒิสภาว่าวันนี้ขอให้ประชุมโดยพร้อมเพรียงกันที่สุดก็ประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับสภาไม่ล่มแต่อย่างใดด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะฮะก่อนที่จะมาประชุมสภาวันนี้โพสต์
ค่ะ
Facebook กันก่อนคุณม้วย
ค่ะ
ส่งสัญญาณเลยชัดเจนมากนะ
นี่เขียนชัดเจนนะ10 สิงหาไม่เป็นองค์ประชุมรัฐสภายกเลิกกฎหมายหาร500ยุติสืบทอดอำนาจประยุทธ์ นี่เขาก็ยืนยันของเขามาตลอดนะ
ครับ
ว่าเขาจะคือเขาไม่เอา500ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ
ยืนกรานมาตลอด
ขณะที่คุณหมอชลน่านเองก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเนี่ยนะครับบอกว่าในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะวันนี้ประกาศมาตั้งแต่ต้นเจตจำนงเราชัดเจนว่าเราไม่สนับสนุนกับกฎหมายหาร500ซึ่งขัดต่อเจตนารมณ์ไปฟังเสียงคุณหมอชลน่านกันนะครับ
แนวทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราประกาศมาตั้งแต่ สัปดาห์ต้นๆที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการโหวต500นะครับนั้นเราก็แสดงเจตนารมณ์มาชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไม่สนับสนุนนะครับกฎหมายฉบับหาร500ด้วยเหตุผลผมนำเรียนไปหมดแล้วนะครับ มันขัดเจตนารมณ์ขัดรัฐธรรมนูญขัดกระบวนการวิธีการทุกอย่าง โดยเฉพาะ ใช้อำนาจ ของบุคคลภายนอกอำนาจบริหารมาก้าวก่ายอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยอันนี้เรายอมไม่ได้เป็นการทำลายระบบรัฐสภา ดังนั้นเราก็ประกาศชัดนะครับว่า เรามีเจตนาที่จะยับยั้งกฎหมายฉบับนี้ด้วยกลไกทุกวิธีการกลไกและมาตรการที่ใช้นี่การไม่เป็นองค์ประชุมหรือการ walk out หรือการไม่ร่วมสังกรรมนี่ถือเป็นมาตรการสุดท้ายนะครับที่เรามีอยู่ ในนามของฝ่ายค้านเราก็ประกาศอย่างนี้ชัดเจนครับ
กำลังจะบอกว่าแนวทางของพรรคเพื่อไทยพรรคฝ่ายค้านยืนยันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไม่เอาหาร500เราเดินหน้าหาร100นะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญคือว่าเมื่อวานนี้คนไปถามพลเอกประวิตรกันทั้งวันเลยนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยการสั่งให้สมาชิกพลพรรคเดินหน้าในการคว่ำการประชุมพิจารณารัฐสภาเนี่ยนะฮะเป็นการจับมือหรือว่าเป็นการดีลกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่บิ๊กป้อมก็บอกชัดเจนไม่มีไม่ได้ดีลจะไปดีลอย่างไรสื่อเขียนเองทั้งนั้น สื่อเขียนเองทั้งนั้นนะครับวันนี้ก็เลยต้องมาถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าคุณหมอชลน่านประเด็นเรื่องของการดีลพลังประชารัฐจับมือกันระหว่างบิ๊กนะที่อยู่ที่เพื่อไทยกับลุงป้อมมีจริงหรือไม่อย่างไรลองไปฟังดูนะฮะ
เกินไปครับ เป็น ข้อมูลที่เผยแพร่ออกไปเกินความเป็นจริงไปอีกหลายขั้นเลย ก็เข้าใจอยู่นะครับผู้ที่นำมาเสนอในมุมนี้เนี่ยเพื่อหวังผลนะครับในการที่จะใช้คำว่า discredit พรรคเพื่อไทยแล้วก็ได้ประโยชน์ทางการเมืองกับซีกเขาและเป็นการทำลายความชอบธรรมคือกลไกที่เพื่อไทยใช้เนี่ยขณะนี้เริ่มเป็นที่ยอมรับนะครับ ในการยับยั้งกฎหมายจากเสียงข้างมากที่เป็นเผด็จการเนี่ย กลไกนี้เริ่มยอมรับพอประชาชนเริ่มยอมรับปุ๊บก็ปล่อยเรื่องการดีลลับระหว่างพลังประชารัฐเพื่อมาทำลายเพราะฉะนั้นผมปฏิเสธนะครับว่าเราไม่เคยมีในการที่จะไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ หรือจับมือกับพรรคใดๆนะครับโดยเฉพาะไปจับมือเพื่อผลักดันคำถามสุดท้ายว่าให้บิ๊กป้อมไปเป็นนายกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีครับ
คนก็จับสัญญาณจากที่คุณหมอชลน่านเคยให้สัมภาษณ์ไปนะฮะช่วงตั้งแต่ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะ2 หรือ 3 สิงหาคมนะครับกับกรณีที่สภาล่มเสร็จแล้วทางด้านของแต่ละส่วนก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นหน้าที่เป็นเอกสิทธิ์สสสวจะประชุมหรือไม่จะประชุมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ว่ากันแต่คุณหมอชลน่านนะมีช่วงหนึ่งเนี่ยยอมรับไกลๆว่าเอาละนี่มันคือเกมที่พวกเราเนี่ยวางแผนในการที่จะเดินเกมนี้โดยการที่จะทำให้สภาล่มไม่อยากจะได้กฎหมายหรอกไอ้หาร500เราอยากจะกลับไปที่หาร100ก็คือให้มันเกินกว่ากรอบระยะเวลา180 วันนะครับและมีพรรคการเมืองได้มามีส่วนร่วมกับเราด้วย
ค่ะ
นัยยะสำคัญก็คือเป็นเกมและมีพรรคการเมือง
อืม
ในรัฐบาลเนี่ยมาร่วมกับเราด้วย คนก็เลยไปต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ไปต่อยอดเป็นที่มาว่าแนวทางเนี่ยมันช่างระไม้คล้ายคลึงกับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการเลยเนี่ยนะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องหยิบมาขยายความกันขณะที่คุณสุทินนะฮะคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามเมื่อเช้าก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันเนี่ยนะครับบอกว่าวันนี้แนวทางของแต่ละพรรคเป็นเรื่องการให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งเป็นการปฏิบัติของพรรคร่วมไม่จำเป็นจะต้องเป็นทิศทางเดียวกันกับเพื่อไทยที่ประชุมร่วมรัฐสภานี้กรณีของเพื่อไทยไม่เอาหาร500เพื่อไทยไม่เอาหาร500จะเอาหาร100แต่พรรคเล็กๆอย่างก้าวไกลนะครับเสรีรวมไทยหรือประชาชาตินะครับเขาจะเอาหาร500เพราะมันเป็นประโยชน์กับพรรคเล็กเขาเลยบอกว่าเอ๊ะวันนี้มติฝ่ายค้านเนี่ยแตกคอกันหรือไม่อย่างไรคุณสุทินก็บอกว่ามันเป็นทิศทางของแต่ละพรรคนะครับเช่นเดียวกับคุณพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์นะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไม่ประชุมหรือทำให้สภาล่มคุณพิจารณ์ไม่เห็นด้วยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่คือคุณพิจารณ์เขาออกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการประชุมเองก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งคือแนวทางการโหวตของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มองว่าคือถ้าเกิดไปแก้กฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะไม่สอดคล้องนะกับไอ้ตัวสูตร500หรือว่าหาร500นะคะแล้วก็ที่ผ่านมามันใช้วิธีการแล้วก็ใช้เวลาในการแก้ไขมติต่างๆในการแก้ไขเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะสวนทางกันไปฟังบางช่วงบางตอนจากคุณพิจารณ์หน่อยค่ะ
วันนี้นะครับการประชุมรัฐสภานะครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าจะมีกฎหมาย2ฉบับนะครับที่เข้าสู่วาระการประชุมนะครับฉบับแรกก็คือร่างพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลากระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งก็เหลือการพิจารณาอยู่ไม่กี่มาตรานะครับก็น่าจะใช้เวลากันไม่เยอะฮะชั่วโมงถึง2ชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับซึ่งก็เป็นการพิจารณาต่อเนื่องจากที่ประชุมของรัฐสภานะครับได้มีมติแก้ไขในมาตรา 23 นะครับคือพูดได้ง่ายก็คือว่าแก้สูตรการคำนวณสสนะครับเป็นหาร 500 นะครับแล้วก็มีเรื่องของสสพึงมีขึ้นมานะครับดังนั้นวันนี้ก็จะเป็นการพิจารณาต่อเนื่องเพราะว่ากรรมาธิการก็ได้เอาไปแก้ไขมาตราที่เกี่ยวข้อง สำหรับพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้เราก็ เรียบง่ายมากครับเราก็จะทำหน้าที่ของเรานะครับเข้าประชุมนะครับแล้วก็จะแสดงจุดยืนนะครับว่าเราก็คงจะไม่สามารถที่จะเห็นด้วยกับมาตราที่มีการแก้ไขนะครับที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 23 นะครับตั้งแต่มาตรา 24/1 นะครับหรือมาตรา 26 เป็นต้นนะครับซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้สอดคล้องกับสูตรการหาร 500 ที่แก้ไขในมาตรา 23 นะครับดังนั้นพรรคก้าวไกลก็ จะเข้าร่วมประชุมนะครับแล้วก็จะ ร่วมลงมติที่จะไม่เห็นด้วยใน2มาตราดังกล่าวแล้ว ก็พิจารณาต่อเนื่องในมาตราอื่นๆ
คือซึ่งคุณพิจารณ์เนี่ยก็บอกชัดเจนนะคะว่าการที่จะไปแก้กฎหมายธรรมนูญเนี่ยเพื่อให้มันสอดคล้องกับสูตร500หาร500เนี่ยมันดูจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ออกมาพูดกันก็คือเรื่องของกรณีที่2พรรคใหญ่ที่จะมีการดีลกันในการ ล่มการประชุมเนี่ยเขาก็มองว่าเขาก็จะไม่ไปก้าวก่ายหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านของพรรคเพื่อไทยเองก็ตามที่มีจุดยืนตลอดนะว่าต้องการที่จะใช้สูตร100หรือว่าหาร100แต่ก็ไปมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการที่มีการกลับไปกลับมาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากสูตร500มาเป็นสูตร100แบบนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะคะฟังคุณพิจารณ์พูดถึงประเด็นนี้หน่อยค่ะ
สังคมก็ให้ความสนใจกันมากนะครับแล้วก็ตั้งคำถามกันเยอะผมชวนคิดอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดของปัญหาเนี่ยถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยมันก็เกิดจากสองลุงแหละฮะคือลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ยแหละครับที่ เรียกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะตอนแรกก็จะเอาหารร้อยนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาเปลี่ยนใจนะครับมากลับในสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นร่างที่ครม.เสนอซะเองนะครับเปลี่ยนเป็นหาร500พอมาวันนี้เอาอีกละเปลี่ยนอีกละนะครับจะเป็นหารร้อยคือผมคิดว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นสมการทางการเมืองที่ต้องตั้งคำถามว่าประชาชนอยู่ตรงไหน นะครับมันไม่มีคำว่าประชาชนอยู่ในสมการทางการเมือง ของลุงสองคนนี้เลยนะครับผมคิดว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องเรียนตรงไปตรงมาว่าเขาก็มี จุดยืนที่ชัดเจนนะครับไม่มีการกลับไปกลับมาเหมือนสองลุงที่ผมได้พูดไปแล้วนะฮะคือเขาก็มีจุดยืนของชัดเจนว่า จะต้องการหารร้อยนะครับผมคิดว่าก็เป็นแนวทางในการทำงานสำหรับของพรรคก้าวไกลเราก็จุดยืนเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าแนวทางเราอาจจะแตกต่างกันนะครับเราก็คิดว่าเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องมาทำหน้าที่ก็เท่านั้นเองครับ ก็เคารพครับไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรครับผมต้องขออนุญาตที่จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ดีกว่าครับนะครับถือว่าก็เคารพการตัดสินใจของแต่ละพรรคนะครับ
นี่ค่ะก็บอกว่าเป็นการเคารพการตัดสินใจของทั้งสองพรรคไม่พูดถึงกันแล้วกันแต่ก็แอบแบบพูดถึงสองลุงนิดนึง
ครับ
นะคะแล้วก็พอ ไปพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นเนี่ยเรื่องของการครบตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี8 ปีเนี่ยก็บอกว่าคือใช้คำว่าณตอนนี้นะคะให้พิจารณาด้วยประชาชนกันแล้วกันเพราะประชาชนเนี่ยพิพากษาอยู่แล้วไม่ต้องไปรอศาลพิจารณาหรอกแต่คุณวิจารณ์ก็ว่ากันแบบนั้น
ครับก็รอดูนะฮะเดี๋ยววันนี้น้ำหนักอยู่ในสภาแต่ว่าเรื่องของ8 ปีก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
จะได้เกาะติดในช่วงต่อๆไปนะครับไปดูในฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลกันหน่อยนะฮะโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์แข็งขันมากนะฮะเมื่อสักครู่ได้เห็น บางซุปสุภชัยใจสมุทรนะครับในสภาเรียบร้อยเห็นแวบๆนะครับเห็นคุณจุรินทร์มาบัญชาการเองด้วยนะฮะในที่ประชุมรัฐสภาคุณจุรินทร์ให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าก่อนจะประชุมรัฐสภาบอกว่า
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะจะเข้าร่วมประชุมรัฐสภาตามปกติเลยขณะที่สสของพรรคที่ได้มาลงชื่อเข้าร่วมประชุมก็มีอยู่แล้ว และจะโหวตไปตามขั้นตอนตามกระบวนการหากไปถึงวาระ3ก็จะเห็นชอบ สุดจริงๆ
ก็ยืนยันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
นะ เป็นทิศทางที่ชัดเจนแม้ในพรรคเองจะมีเสียงที่แตกนะ
ค่ะ
บางส่วนนี่เอา100บางส่วนเอา500แต่ที่สุดแล้วประชาธิปัตย์ก็คือประชาธิปัตย์นี่แหละนะฮะเมื่อมติของการประชุมพรรคย่อยมาเราเอาหาร500แล้วเราก็เดินหน้าที่จะหาร500วาระ3เราก็หาร500ด้วยเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับคุณมงคลกิจศรีสุนทรานนท์เนี่ยนะฮะบอกว่าวันนี้ผมมาประชุมนะงดออกเสียงนะผมมาเพราะมาทำหน้าที่ชัดเจนของผมคืองดออกเสียงนะเนื่องจากอะไรแม้ว่า500เนี่ยนะฮะก็จะเป็นประโยชน์กับพรรคเล็กแหละแต่ที่สุดแล้วกระบวนการของการดำเนินการที่มันขัดนะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่ไปมุ่งเรื่องของการขัดผลประโยชน์ส่วนตนหากองค์ประชุมวันนี้สามารถเปิดประชุมได้ดำเนินการไปได้ท่าทีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคเล็กพรรคใหญ่หากจะดีจริงก็ควรที่จะมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนให้แก้ไขดีกว่าไปนู่นเลยนะฮะแต่เอาละที่สุดวันนี้มาประชุมและจะงดออกเสียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราติดตามส่วนบรรยากาศเดี๋ยวช่วงหน้านี้ก็จะมีอีกหลายส่วนนะจับตามองแล้วก็หลายคนมาฟาดงวงฟาดงากันพอสมควรและเราได้ทำรายงานพิเศษชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับเติมข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเนี่ยว่าถ้าสมมุติวันนี้ประชุมสภาเดินไปได้นะครับแล้วกฎหมายมันจะเป็นอย่างไรขั้นตอนระเบียบห่วงเวลาจะเป็นอย่างไรนะครับและจะได้ใช้100หรือใช้500อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันช่วงหน้าแต่ว่าเราไปติดตามสิ่งดีๆกับพี่สายกันก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามพี่ทรายแล้วก็คุณปาธนพรก่อนเลยค่ะ